สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่หาดบางแสน ชลบุรีเนาะ หลังจากคลิปที่แล้วผมว่าผมสิพามาเบิ่งหาดบางแสนว่ามันเป็นตาเที่ยวบ่ มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ผมมาเที่ยวหาดบางแสน แต่ว่ามื้อนี้ก็คนบ่ค่อยมีหลายเด้ ปกติวันหยุดคนน่าสิหลาย เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะขึ้นไปเบิ่งครับ อันนี้เป็นมุมทะเล โดยกว้างๆ โดยรวมๆ เนาะ ส่วนมากก็มีแต่เด็กน้อยมาเล่นนะครับ ตรงนี้ทะเลตรงนี้ลักษณะมันสิเป็นคล้ายๆ แอ่งกระทะเนาะ เพื่อความปลอดภัยผู้ใดก็ต้องใส่ชูชีพเนาะ เขามีให้เช่า เดี๋ยวผมสิพาย่างออกไปเบิ่งครับ ตรงนี้เป็นลานที่สำหรับมานั่งกินพวกอาหารพวกอิหยังเบิ่งทะเล คันไผสินั่งก็ไปเช่าสาดเขามานั่ง ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงหรือบ่าย 2 แหละครับ เป็นวันเสาร์แต่ว่าคนก็บ่หลายดอกผมว่า
พ่อก็เคยเห็นทะเลเนาะ ขี่มาปู่หำพาขี่เลาะเลย
อันที่เขากางเต็นท์ไว้นี่เนาะ ด้านขวามือนี่เป็นหม่องเช่าไว้ให้คนนั่ง เขาคิดหัวละ 50 บาท นั่งบ่จำกัดชั่วโมงว่าซั่น ผมไปมื้อนั้น ไปสามคน 150 นั่งจนเมื่อย คันเฮาอยากกินอิหยังก็ เฮาก็ไปบอกเขาร้านอยู่ด้านขวามือนี่ เขาก็จะเป็นเจ้าของพวกหม่องนั่งหม่องนี้ล่ะ เขาก็สิเอามาส่งให้เฮาถึงที่เลย คันเฮาอยากกินหยังก็ไปสั่งเขาย่างมาส่ง หาดบางแสนนี่ก็ถือว่าเป็นหาดมาพักผ่อนได้แบบมีความสุขคือกันนี่เนาะ ผู้ใดสิมาเที่ยวครับผมว่า เดี๋ยวผมสิพาย่างเลาะไปเบิ่งอีกจักหน่อย แล้วก็สิพาลงไปเบิ่งแถวขอบทะเล อันที่เป็นตั้งสีดำๆ อยู่นั่นเป็นห่วงยางไว้ให้คนเช่า ผู้ใดอยากลงไปเล่นน้ำก็พาลูกพาหลานไปก็เช่าห่วงยางลงไปนำ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยเด้อครับอยู่นั่น เนี่ยครับ ห่วงยางไว้สำหรับให้คนเช่าลงเล่นน้ำ ส่วนมากก็มีแต่เด็กน้อยครับมาเล่นวันนี้ ภาพก็บ่ค่อยอยากจะชัดปานใดดอก มันย้อนแสง อันนี้ผมสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งครับ มุมตรงนั้นเป็นพวกหม่องนั่งที่มันอยู่กับขอบทะเลเลย เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งสำหรับพวกที่สิไปนั่งแบบกินเครื่องดื่มกินอิหยังอะเนาะ อันนี้บานาน่าโบ๊ทที่เขาจอดไว้ถ่าให้คนมาเช่า เขาก็คิดเป็นรายชั่วโมงครับ อันนี้สำหรับผู้ใดที่อยากจะขี่แบบผาดโผนก็มาเช่าบานาน่าโบ๊ทเขานั่งได้ ตรงนี้เป็นหม่องนั่งริมขอบทะเลเลยครับ ตรงนี้ สำหรับบรรยากาศที่ผมว่า พวกที่จะนั่งกินเครื่องดื่มกินอิหยังเนาะ บรรยากาศอีกแบบฟีลหนึ่งอะนะ แต่หม่องนั่งก็ว่างหลายๆดอก เพราะว่ามันบ่มีผู้ใดไปช่วงนี้ อาจสิเป็นญ้อนโควิดหรือว่าญ้อนอิหยัง เพราะมันเป็นวันเสาร์นะ ปกติผมว่าคนน่าสิไป เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวพาย่างเลาะกลับไป จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ